ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตามลาวพัฒนาอีกเนาะครับเนาะวัน จันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่ โคราชนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเลขลาวพัฒนาออก 750 155เลขล่างออก10เนาะครับเนาะ ครับกสิมีปู่โคราชนะครับเพิ่นให้บนนะครับ เพิ่นให้บน01ที่ว่าไปออกล่างเนาะครับเนาะก็ถือว่าเข้านะครับ ให้ล่างออกบน01ตรงๆครับกับปู่โคราช ครับ นี่ครับ เอา งวดวันที่6นะครับ FC เนาะ <laughs> งวดวันจันทร์ที่6มาตามกันต่อครับ FC กับปู่โคราชนะครับ เอาปู่โคราช เป็น FC เป็น ยิบยับยิบยับบ่ครับพ่อแต้มอัดไฟเป็นน้ำไฟนะครับ ครับวันจันทร์ที่6นะครับเนาะ กุมภาพันธ์ 66ลาวพัฒนา ปู่โคราช เตรียมเบิ่งกัน บน วิ่งลูดนะครับเนาะ 8ตัวเดียว ครับ จับคู่นะครับเนาะ จับคู่บนมี 84 85 86 94 95 96ครับ 0 04 05 06ครับก็สิเน้นที่8เนาะครับเนาะแต่ว่าปู่เพิ่นบ่ได้ขีด มาให้ เพราะว่าปู่เพิ่นให้วิ่ง8ตัวเดียว มันก็สิมี84นะครับ84 85 86ครับนี่ที่ติด8เนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวที่ปู่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับ และที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับเถื่อบ่แน่นอนเถื่อมันบอก ตัวปู่เพิ่น เน้นให้นะครับ มาในส่วนล่าง เนาะครับเนาะ ล่างวิ่งลูด 2ตัวเดียวนะครับ ครับ FC ชัดเจนเนาะครับเนาะ วันนี้เพิ่นจับคู่ล่าง 15 16 17ครับ 25 26 27ครับ นี่หลัก 3 35 36 37นะครับ วันนี้ส่วนตัวเน้นปู่เพิ่นเน้นให้เนาะครับเนาะ จะมี 25 26 27ครับ FC ครับส่วนตัวเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะ FC เนาะครับ15 16 17 35 36 37นะครับ มักตัวใดเฮาก็พิจารณาเอาเนาะ FC เนาะเพราะว่าบางทีก็บ่ได้เข้าตัวเน้นปู่ก็มีเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาวันที่6กุมภาพันธ์66ครับบนวิ่ง8ตัวเดียว ครับ84 85 86นะครับ94 95 96 04 05 06ครับปู่มันเริ่มขีดเนาะครับเนาะตัวเน้นบ่ครับเพิ่นให้วิ่ง8ตัวเดียวคาจินาเน้น8เน้นบ่ครับ84 85 86นี่ครับ บน ครับส่วนล่างครับ ล่างวิ่งรูด2ตัวเดียวนะครับเห็นบ่ครับ จับคู่15 16 17พอเตรียมไล่ลงมา25 26 27 35 36 37ครับปูเน้นในที่25 26 27นะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ FC ครับตามนั้นเนาะ FC เนาะนี่แต้มกะเฮ็ดให้ถึกไปแล้ว ครับ เอาพ่อแต้มก็กราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาส่งมาให้พ่อแต้มเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นนะก็ให้บนออกล่างเนาะครับเนาะ01ตรงๆครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆเด้อปู่เด้อขอให้เข้าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเข้าตรงๆเนาะครับเนาะให้ FC เพิ่นได้สุขๆมันๆกันนะครับเอา FC สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็มีแค่นี้เนาะครับ FC เนาะเข้ามาแล้วกันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี้ด้วยครับเด้อ FC ครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันโดยเฉพาะลาวพัฒนาวันที่จันทร์ที่6นี้นะครับเนาะ สองทุ่มครึ่งรู้ผลอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดเดี๋ยวของพวกพ่อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกครับเอาแคปหน้าจอครับผมเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม